นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ สี่สิบสอง หนี หนวด ฮองเต้ถอยไปหน่อยเราจะรับพี่ขึ้นมา เฮลิคอปเตอร์ที่หลิวซินและพรรคพวกขับมานั้นคือเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธจื่อเก้าที่เป็นที่รู้จักกันดีภายในประเทศ หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้บินเข้ามาใกล้แล้วเสียงของหลิวซินก็ดังขึ้นมาจากเครื่องขยายเสียงของเฮลิคอปเตอร์ ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวซิน ฮวางซางก็รีบตอบสนองทันที จากนั้นก็วิ่งไปทางริมขอบของดาดฟ้าอย่างรวดเร็วในทันที เพียงแต่ว่าในเวลานี้เจ้าไทแรนตัวนั้นกลับส่งเสียงคำรามออกมา จากนั้นก็ปะทะเข้ากับหากระสุนที่ยิงเข้ามาแล้วพุ่งเข้ามาหาฮวางซางทันที สำหรับเจ้าไทแรนที่กลายพันธุ์ภายใต้ฝนแห่งจิตวิญญาณที่ตกกระหน่ำนั้น ปืนกลที่ปากกระบอกลำกล้องขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรที่ติดตั้งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธจื่อเก้านั้นไม่สามารถคุกคามมันได้มากนัก และยิ่งไม่สามารถขัดขวางไม่ให้มันพุ่งเข้ามาหาฮวางซางได้เช่นเดียวกัน แต่อาวุธที่ติดตั้งในเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธจื่อเก้านั้นไม่ได้มีแค่ปืนกลตัวเดียวเท่านั้น วินาทีต่อจากนั้นเสียงแตกกระจายกลางอากาศที่รุนแรงก็ดังขึ้น จรวดขีปนาวุธที่ห้อยติดอยู่ที่เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธจื่อเก้าทั้งสองด้านก็ได้เริ่มเปิดฉากขึ้น ระเบิดจรวดขนาดเล็กได้แหวกอากาศออกไปภายใต้การปกคลุมของห่ากระสุนนั้นมันได้โจมตีเข้าใส่ร่างของเจ้าไทแรนจากนั้นก็ระเบิดขึ้นในทันที ถึงแม้ว่าเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธจื่อเก้าจะเต็มไปด้วยระเบิดจรวดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร และถึงแม้ว่าพลานุภาพของจรวดชนิดนี้จะเทียบไม่ได้กับจรวดที่ใหญ่กว่าก็ตาม แต่พลานุภาพของมันรุนแรงกว่าปืนกลและปืนอากาศยานทั่วไปซะอีก หลังจากที่เสียงระเบิดอันรุนแรงดังขึ้นมาในชั่วพริบตา ร่างขนาดใหญ่ของเจ้าไทแรนก็ถูกกลืนกินหายเข้าไปในแสงสว่างที่แสบตานั้นอย่างฉับพลัน แม้กระทั่งฮวางซางที่วิ่งห่างออกไปหลายสิบเมตรแล้วก็ยังสัมผัสได้ถึงความร้อนและแรงกระแทกที่กวาดตามหลังเขามาแทบจะทำให้เขาล้มไปกองกับพื้นเลยก็ว่าได้ อ้ายตายเหอะ เมื่อสัมผัสได้ถึงคลื่นความร้อนที่ไล่มาจากทางด้านหลังของเขาฮวางซางจึงหันกลับไปดูพื้นที่ที่ถูกเปลวไฟฝุ่นละอองและหมอกควันปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่นั้น จากนั้นก็ค่อยๆถอนหายใจผ่อนคลายออกมา ต่อให้ไทแรนที่แข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถต้านทานระเบิดจรวดหลายสิบลูกนี้ได้หรอก แต่ทว่าความจริงนั้นได้บอกควางซางว่า ไม่เพียงแต่เขาจะประเมินพลานุภาพของจรวดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรนั้นสูงเกินไป อีกทั้งเขายังประเมินความสามารถในการป้องกันของเจ้าไทแรนต่ำเกินไปอีกด้วย วินาทีต่อจากนั้น หลังจากเสียงคำรามด้วยความบ้าคลั่งนั้นดังขึ้นมาแล้ว ร่างขนาดใหญ่ของเจ้าไทแรนก็ได้พุ่งออกมาจากเปลวไฟนั้นอย่างฉับพลันอีกครั้ง ตอนนี้ร่างกายของมันได้ถูกเผาไหม้จนเกรียมและเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดเนื้อ ดูแล้วน่าเวทนาเกินกว่าจะทนดูได้ แต่ในความเป็นจริง อาการบาดเจ็บเหล่านี้กลับไม่ได้ฆ่าชีวิตของเจ้าไทแรนแต่อย่างใด ไม่แม้แต่จะส่งผลกระทบต่อพลังการต่อสู้ของมันเลยด้วยซ้ำ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้เห็นระดับความเร็วอันน่ากลัวที่พุ่งออกมาจากเปลวไฟนั้นได้อย่างชัดเจน เพียงแต่ว่าหลังจากที่ถูกโจมตีด้วยจรวดหลายสิบลูกนี้แล้ว เห็นได้ชัดว่าเจ้าไทแรนมันรับรู้ได้ถึงภัยคุกคามที่มาจากเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ นาทีต่อจากนั้น มันก็จับคอนกรีตที่ถูกระเบิดจนแตกเป็นเสี่ยงๆชิ้นหนึ่งขึ้นมา จากนั้นก็กวัดแกว่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วและรุนแรง แล้วทุบไปยังเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธที่บินต่ำลงมานั้นอย่างโหดเหี้ยม แต่ยังมีความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ คนที่ขับเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่ใครแต่เป็นตัวลั่วนั่นเอง ความสามารถในการตอบสนองของตัวลั่วนั้นดีมาก แทบจะในชั่วพริบตาเดียวที่เขาสังเกตเห็นไทแรนทำสิ่งนั้น เขาก็ได้กดยิงระเบิดจรวดออกไปอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นในขณะที่คอนกรีตชิ้นนั้นกำลังทุบลงมายังเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ จรวดลูกหนึ่งก็ได้ยิงพุ่งเข้าใส่ทันทีอีกครั้ง จากนั้นคอนกรีตนั้นก็ระเบิดแตกกระจาย พร้อมกับเสียงระเบิดที่รุนแรงได้ดังขึ้น จนสามารถโจมตีใส่ร่างของเจ้าไทแรนได้อย่างต่อเนื่อง และในเวลาเดียวกัน เฮลิคอปเตอร์นั้นก็ได้ทิ้งบันไดเชือกลงมา เสียงอันรีบร้อนของหลิวซินก็ดังแผ่ขยายออกมาจากเครื่องขยายเสียงทันที ฮอกเต้ รีบจับบันไดเชือกไว้เร็ว กระสุนของพวกเราใกล้จะหมดแล้ว ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของหลิวซิน รูม่านตาของควางซางก็หดลง พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าลึกๆทันที จากนั้นก็พุ่งเข้าไปยังตำแหน่งของบันไดเชือกนั้น เนื่องจากเป็นกังวลว่าบันไดเชือกจะไปเกี่ยวกับสิ่งกีดขวางของดาดฟ้าจนทำให้เกิดความผิดพลาด ดังนั้นตำแหน่งของบันไดเชือกนี้จึงไม่ได้อยู่บนดาดฟ้าแต่อย่างใด แต่มันกำลังกวัดแกว่งไปมาห่างจากริมขอบของดาดฟ้า สองถึงสาม เมตร ซึ่งพูดได้ว่าถ้าควางซางอยากหลุดพ้นจากสถานการณ์อันตรายแบบนี้ เขาก็ทำได้เพียงต้องกระโดดออกจากดาดฟ้าเหมือนกับนักแสดงในหนังฟอร์มยักษ์ยังไงอย่างนั้น เพื่อจับบันไดเชือกนั้นไว้ แต่ถ้าในกรณีที่เขาเกิดจับพลาด เขาก็หล่นลงไปจากอาคารที่สูง สิบแปด ชั้น ถึงตอนนั้น ต่อให้ฮวางซางจะมีร่างกายแข็งแรงเพียงใด แต่ถ้าตกลงไป ก็คงจะมีโอกาสตายได้เช่นเดียวกัน แต่เมื่อเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว นี่เป็นเพียงทางเลือกทางเดียวของฮวางซาง แต่ยังดีที่สมรรถภาพร่างกายและระดับการตอบสนองของเขาในตอนนี้ยังเร็วอยู่ เพียงแค่ต้องระมัดระวังเล็กน้อย สิ่งนี้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นัก แต่ในขณะที่ฮวางซางกำลังพุ่งตรงไปทางริมขอบของดาดฟ้านั้น ดูเหมือนเจ้าไทแรนเองก็ตระหนักได้ว่าเซรุ่มไวรัสวิวัฒนาการของมันกำลังจะถูกมนุษย์เหล่านั้นพรากจากไป ดังนั้น วินาทีต่อมา มันก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธเคือง ก่อนจะยกกรงเล็บขนาดใหญ่ขึ้นมาป้องกันด้านหน้าของมัน เป็นเวลาเดียวกับที่แสงสีฟ้าเล็กๆนั้นได้ปรากฏออกมาจากร่างกายของเจ้าไทแรน จากนั้นก็ระเบิดจรวดนั้นทันที แล้วพุ่งเข้าไปหาฮวางซาง ภายใต้การปกคลุมของแสงสีฟ้านั้น พลังและความเร็วของเจ้าไทแรนดูเหมือนจะเพิ่มความเร็วขึ้นอย่างน่ากลัว แม้กระทั่งผลกระทบจากการระเบิดของจรวดลูกนี้ ก็ไม่สามารถขัดขวางการเคลื่อนไหวของเจ้าไทแรนไว้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ท่ามกลางการระเบิดที่รุนแรงและเปลวไฟที่ลุกโชนก็ตาม แต่เจ้าไทแรนก็ยังเข้าใกล้ฮวางซางเข้ามาเรื่อยๆ แต่ในเวลาเดียวกัน กล้ามเนื้อที่แข็งแรงและทรหดบนร่างกายของเจ้าไทแรนกลับเหี่ยวแห้งอย่างรวดเร็วจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เห็นได้ชัดว่า พลังและความเร็วที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเองโดยไม่มีสาเหตุ แต่มันต้องแลกเปลี่ยนกับรูปแบบของพลังชีวิตที่เกินขีดจำกัด แม่งเอ้ย เมื่อเห็นเจ้าไทแรนกำลังป้องกันพลังการโจมตีของจรวด อีกทั้งยังไล่ตามเขามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ฮวางซางจึงเกิดความรู้สึกเคร่งเครียดขึ้นมาในใจทันที เขารู้ว่าเจ้าไทแรนนั้นแข็งแกร่งมาก แต่กลับคิดไม่ถึงว่าเจ้านี่จะแข็งแกร่งมากถึงขนาดยอมนำพลังชีวิตของตัวเองที่เกินขีดจำกัด มาแลกกับพลังที่แข็งแกร่งมากขึ้น ระวัง เจ้าไทแรนนั้นใกล้ฮวางซางเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขาทั้งสองห่างกันเพียงไม่ถึงสิบเมตรด้วยซ้ำ วินาทีนั้น เสียงของหลิวซินที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์จึงดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน จากนั้นระเบิดจรวดสิบลูกสุดท้ายก็ได้ถูกตัวลั่วยิงออกมาอีกครั้ง เพียงแต่ว่าเป้าหมายในการโจมตีครั้งนี้ของระเบิดจรวดกลับไม่ใช่ที่ตัวไทแรน แต่เป็นดาดฟ้าด้านหน้าของเจ้าไทแรนต่างหาก บางทีระเบิดจรวดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร อาจจะไม่สามารถสร้างภัยคุกคามให้กับเจ้าไทแรนได้ แต่การยิงออกไปสิบลูกนี้กลับสามารถทำลายพื้นคอนกรีตแผ่นใหญ่ได้มากพอ ในเวลานี้หลังจากที่เสียงระเบิดอันรุนแรงถึงขีดสุดได้ดังขึ้น ดาดฟ้าระหว่างเจ้าไทแรนกับฮวางซางกลับระเบิดจนแตกกระจาย จากนั้นก็เกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากการระเบิดก่อนหน้านั้นได้ทำลายโครงสร้างของดาดฟ้าแห่งนี้จนเกิดความเสียหายอย่างหนักอยู่แล้ว ดังนั้นหลุมขนาดใหญ่ในพื้นที่นี้ก็ได้ก่อเกิดปฏิกิริยาขึ้นราวกับลูกโซ่ ส่งผลให้ดาดฟ้าทั้งหลังเริ่มยุบตัวลงไป แต่อีกด้านหนึ่ง เนื่องจากตำแหน่งในการระเบิดของระเบิดจรวดเหล่านี้ใกล้กับฮวางซางมาก ดังนั้นฮวางซางเองจึงยากที่จะหลบหลีกแรงกระแทกนั้นได้ เปลวไฟที่ลุกโชนและเศษหินส่วนหนึ่ง รวมไปถึงเศษกระสุนก็ได้กวาดมาพร้อมกับแรงระเบิดอันน่ากลัวพุ่งเข้าใส่ตัวของฮวางซางอย่างหนักหน่วง พริบตาเดียวแผ่นหลังของฮวางซางก็สัมผัสได้ถึงแรงกระแทกอย่างรุนแรงที่คล้ายกับมีคนขับรถชน และก็ยังเหมือนกับถูกคนใช้เตารีดร้อนๆทาบใส่เขายังไงอย่างนั้น ความเจ็บปวดที่รุนแรง อาการปวดแสบปวดร้อนได้เริ่มแผ่ขยายออกมาทำให้ภาพเบื้องหน้าในดวงตาของเขาเริ่มเป็นสีดำ พร้อมกับเลือดสดๆได้ทะลักออกมาอย่างบ้าคลั่ง ชีวิต แต่ฮวางซางรับรู้ได้อย่างชัดเจนภายในใจว่าตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วถ้าเขายังลังเลอยู่ เขาก็คงจะถูกฝังอยู่ในซากปรักหักพังกับเจ้าไทแรนตัวนี้ ถึงตอนนั้นยังไงเขาก็ต้องตายแน่ๆในเมื่อเป็นเช่นนี้ วินาทีต่อจากนั้นฮวางซางก็ปล่อยพลังเหนือมนุษย์ทั้งหมดของตัวเองออกมา เมื่อพลังชีวิตได้ไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายจึงส่งผลให้ความเจ็บปวดที่แผ่ขยายไปทั่วร่างกายของเขาได้ทุเลาลง อีกทั้งกำลังที่เดิมทีแทบจะหมดลงไปแล้วก็ได้ฟื้นคืนกลับมาไม่น้อย หลังจากนั้นก็ยืมพลังขับเคลื่อนของแรงระเบิดนั้นรวมไปถึงพลังบางส่วนที่ได้รับจากพลังชีวิตฮวางซางกัดฟันกรอดแล้วยกขาขวากระแทกไปบนพื้นดาดฟ้าที่ทรุดตัวลงไป ก่อนจะกระโดดพุ่งพรวดออกไปด้านหน้าตรงไปยังริมขอบของดาดฟ้าอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาก็คือ เนื่องจากดาดฟ้าทั้งหลังนั้นได้ทรุดตัวลง ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเองตกลงไปรวมเป็นซากปรักหักพังนั้น ควางซางจึงกระโดดไปทางริมขอบดาดฟ้าที่อยู่ห่างออกไป ห้าถึงหก เมตร แล้วไหนจะบันไดเชือกที่อยู่ห่างออกไปอีก สามถึงสี่ เมตร ถึงแม้ว่าควางซางจะใช้ประโยชน์จากพลังการระเบิดนั้นกระโดดออกไป แต่เมื่อพลังในการก้าวกระโดดของเขานั้นกำลังจะหมดไป และกำลังเริ่มร่วงหล่นลงไปนั้น บันไดเชือกและเขาอยู่ห่างกันเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้น แต่ หนึ่งถึงสอง เมตรนี้ก็เป็นระยะห่างที่เป็นตายเท่ากัน โอ้ จบแล้ว ในขณะที่มองไปทางบันไดเชือกที่อยู่ห่างเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้น แววตาของควางซางก็ฉายแววสิ้นหวังออกมาทันใด จับไว้ แต่ในตอนนั้นเอง เสียงของตัวลั่วกลับดังแผ่ขยายขึ้นมาจากเฮลิคอปเตอร์ลำนั้น จากนั้นก็เพิ่มความเร็วในการขับเฮลิคอปเตอร์ไปด้านหน้านำพาบันไดเชือกทิ้งตรงไปยังตำแหน่งของควางซาง ตอนนี้แหละ ในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายนี้ การตอบสนองของควางซางนั้นไวต่อความรู้สึกมาก ชั่วพริบตาเดียวที่บันไดเชือกนั้นทิ้งลงมา มือซ้ายของเขาก็ยืดออกไปราวกับสายฟ้า แล้วจับบันไดเชือกนั้นไว้แน่น และในเวลาเดียวกัน เฮลิคอปเตอร์ก็เริ่มขับเคลื่อนขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความเร็ว ในที่สุดเสียงระเบิดของซากปรักหักพังนั้นก็ดังกึกก้องขึ้น ส่วนเจ้าไทแรนที่ทั้งน่ากลัวและทั้งดุร้ายตัวนั้น ได้ถูกฝังอยู่ในซากปรักหักพังหนาๆของดาดฟ้าที่ทรุดตัวลงมา วินาทีหลังจากนั้น หลังจากที่เสียงระเบิดอันรุนแรงได้ดังขึ้น หินขนาดใหญ่และซากปรักหักพังแผ่นใหญ่ก็ได้กระจัดกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ราวกับระเบิด เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าไทแรนที่ดูเหมือนกับถูกย่อตัวลงหนึ่งในสี่ส่วน ร่างกายขนาดใหญ่ของมันกลับยืนขึ้นในซากปรักหักพังนี้ ในขณะที่มองไปทางเฮลิคอปเตอร์ที่บินจากไป ไทแรนก็อดส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธเคืองอย่างบ้าคลั่งไม่ได้ แต่ในวินาทีต่อจากนั้น เจ้าไทแรนกลับรับรู้ได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง จึงได้หยุดคำรามไปฉับพลัน จากนั้นก็หันหลังกลับไปด้วยความรวดเร็ว ดวงตาที่แดงฉานทั้งสองข้างได้จ้องมองไปทางเงาสีดำไกลๆ ความหวาดกลัวลึกๆได้ปรากฏขึ้นมาในดวงตาของมัน รวมไปถึงความน่ากลัวที่อธิบายไม่ได้ด้วย สถานที่ที่เจ้าไทแรนจ้องมองไปนั้น คือทางเดินระหว่างหอพักสองหลัง ในนั้นนอกจากท่อระบายน้ำที่มีฝาปิดแล้ว ก็ไม่มีสิ่งอื่นใดอีก แต่ในเวลานี้เจ้าไทแรนกลับรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่ากลัวบางอย่าง จนแทบไม่อาจเคลื่อนไหวได้ กล้ามเนื้อทั้งตัวของมันก็ปูดขึ้นมา เห็นได้ชัดว่ามันกำลังตึงเครียดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทันใดนั้น ฝาท่อนั้นก็ระเบิดขึ้น จากนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ดูแปลกประหลาด ดูคล้ายกับวุ้นนุ่มนิ่มมันๆ ซึ่งมันกลับหล่อหลอมขึ้นมาจากเลือดเนื้อ ในนั้นยังสามารถเห็นลักษณะที่คล้ายหนวดที่เต็มไปด้วยกระดูกซากศพเป็นจำนวนมาก ได้พุ่งออกมาจากฝาท่อนั้น จากนั้นก็เคลื่อนตัวมาพันบนขาซ้ายของเจ้าไทแรนอย่างรวดเร็ว แล้วก็กระชากมันไปอย่างรุนแรง นาทีต่อจากนั้น ภาพที่น่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น ภายใต้การกระชากของหนวดนั้น เจ้าไทแรนที่มีชื่อเสียงด้านพลังอันมหาศาล ก็ถูกเจ้านั่นกระชากจนล้มลงไป จากนั้นร่างกายขนาดใหญ่ก็ถูกหนวดเส้นนั้นดึงเข้าไปในท่อระบายน้ำนั้น สุดท้ายเสียงระเบิดอันรุนแรงก็ดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงแตกหักในท่อระบายน้ำนั้น ก่อนจะมลายหายไป จากนั้นเจ้าไทแรนก็ได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความหวาดกลัวและโกรธเคือง ดังขึ้นมาจากท่อระบายน้ำที่อยู่ลึกลงไป หลังจากนั้นไม่นาน เสียงคำรามอันดุเดือดก็หยุดลงในทันที และแทนที่ด้วยความเงียบงัน